เอาละครับช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยมาถึงแล้วนะครับ จะขอนำท่านผู้ชมทุกท่านมาดูที่วอลเลย์บอลหญิงนะครับ รอบนี้ต้องบอกว่า เป็นการจัดอันดับเพื่อเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นักกีฬาไทยของเราก็อาจจะมีการ rotation หรือว่าสลับตัวผู้เล่นเล็กน้อยนะครับ
ครับ
มาดูแต้มแรกครับเป็นเกมเสิร์ฟนะครับของจีน เสิร์ฟมา รองไว้ได้ครับแล้วขึ้นตีลูกนี้ยังรองไว้ได้เอาครับเซตมาหัวเสาแล้วตบจังหวะนี้ติดบล็อก อย่าง เป็นจีนครับที่ต้องแก้ไขข้ามมาครับ เอาละครับโอกาสของไทยครับตบหัวเสาจังหวะนี้แล้วรับไม่อยู่นะครับเอาละครับแต้มแรกเป็นของสาวไทยของเราครับ มาดูลูกเสิร์ฟลูกนี้ครับอ่าเสิร์ฟได้ดีนะครับแต่เขาก็รับได้ดีแล้วตีมาบอลยังอยู่ครับต้องแก้ไขเซตข้ามมา โอกาสเป็นของจีนบ้างครับตีเร็วทันทีครับลูกนี้ฝังลงไปครับ อ่าเล่นบอลเร็วได้สวยครับ
ครับ
มาดูลูกเสิร์ฟครับ รัชวันผาดไทยสงเสิร์ฟมา เสิร์ฟดีนะครับเขารับบอลแรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าตีแก้ไขมาลูกนี้ ทำได้ดีนะครับเราก็ยังเอาไว้ได้อยู่ครับ โอกาสของจีนอีกครั้งหนึ่งคราวนี้ ตบลงไปนะครับ
แหมน่าเสียดายครับ
เสิร์ฟมาลูกนี้โอ้โหบอลสายครับบอลสายแล้วก็เป็นแต้มของเราครับขึ้นแท่นมาแล้วครับในเซตแรก อ่าครับ เสิร์ฟเพื่อปิดเซตครับ เสิร์ฟมาแล้วรับมาลูกนี้โอกาสบอลเร็วเอาติดบล็อกครับ ยังเป็นโอกาสของจีนอีกครั้งตีแล้วลูกนี้ก็ติดบล็อกอีกสุดท้ายบอลหลุดออกไปครับ เป็นไทยของเราที่ได้แต้มนี้แล้วก็ เก็บไปได้ครับในเซตที่หนึ่งครับชนะไป ยี่สิบห้าต่อสิบแปด ครับ เสิร์ฟมาลูกนี้โอ้โหเสิร์ฟดีมากครับบอลสามเขาแก้ไขแต่ว่าตีดีนะครับบอลล้นกลับไปที่จีนแล้ว ดูจังหวะนี้โอ้โหตั้งใจจะหนีเกินไปครับหนีจนออกไปเองครับมาดูลูกเสิร์ฟของสรุตยา แต้มที่สองจะได้หรือเปล่าครับเสิร์ฟมาลูกนี้ เป็นโอกาสของจีนครับตีเร็วมาติดบล็อก เอาครับบอลมาใช้ความสูงตีมาเอาละครับบอลสอง บอลสาม under ข้ามก่อนนะครับ ซื้อเกมรับตอนนี้เซตมาไหลแล้วก็โอ้โหผิดจังหวะครับเป็นโอกาสของไทยแล้วครับเข้ามือตีมาเขายังเหนียว อีกทีนึงเอาอยู่ไหมไม่อยู่เลยครับ เรียบร้อยครับ ครับสรุตยา คราวนี้เขารับได้ดีครับบอลแรกแล้วตีมายังติดบล็อกโอ้โหโชคดีอีกแล้วครับโอ้วันนี้ไทยนี่ทั้งฝีมือและก็ดวงมาเต็มครับ วิสรุตาครับเสิร์ฟ เสิร์ฟพุ่งพุ่งโอ้โหพุ่งลูกนี้ พุ่งหายครับ เสิร์ฟดีมากครับ ดูลูกเสิร์ฟเนี่ยครับ รับมาบอลสอง under มาแล้วตีเร็วครับโอ้โหแหวกบล็อกลงไป
อืมลูกนี้ขึ้นดีมากเลยนะครับ
หยางเหมยเหมยเสิร์ฟมา เอาละครับบอลสองเซตมาแล้วก็ตบลูกนี้จีนยังรองไว้ได้ครับ ตีสามเมตรข้ามมาโอกาสเป็นของไทยเซตมาเด้งๆแบบนี้โอ้โหยังเหนียวครับ จะเหนียวอีกกี่โอ้โหยังเหนียวครับโอ้โหนึกว่าหาย โอ้จีน จังหวะนี้เหนียวครับ เอาลองดูอีกทีครั้งที่สามโอ้โหยังอยู่ครับ โอ้ยังอยู่ครับเอาดูครั้งที่สี่ครั้งที่สี่อยู่ไหมไม่อยู่เอายังอยู่อีกเอาครั้งที่ห้าโอ้โหลูกนี้ โอ้โหไปกินอะไรมาครับเนี่ย เสิร์ฟลูกนี้เอาละครับรับล้นมาแล้วตี touch block ยังอยู่ครับจีน เอาครับต้องแก้ไขครับตีติดบล็อกครับเรียบร้อยครับ ยี่สิบสามต่อสิบเจ็ด แล้วดูจังหวะนี้ตีก็ยังติดบล็อกครับแต่ว่ายังอยู่ครับจีนมีโอกาสตียัดบล็อกมาเหมือนกัน โอกาสกลับมาเป็นของไทยอีกครั้งครับวิ่งมาตีลูกนี้ โอ้แต่เขายังเอาอยู่ครับ แล้วก็ตีมาโอ้โห รับได้สวยมากแล้วขึ้นมาตียังเหนียวครับโอ้แต้มนี้แรลลี่กันสนุกเลยครับ งัดเข้ามาใกล้เน็ตแบบนี้โอกาสของไทยมาแล้วอย่าไปแย่งกันครับใจเย็นๆตีหัวเสายัดมาเอาครับบอลยังเป็นของไทยสามเมตรตีแก้มาแต่ว่าลูกนี้ออกครับ เป็นแต้มของจีนนะครับ พยายามฟ้องว่าทัชหรือเปล่า
อืม <laughs> วอลเลย์บอล
นี่ครับสันนิษฐานไว้ก่อนเลยครับเฮแบบนี้น่าจะไปยี่สิบสี่ครับ
อ้าวมีเฮ
ดูว่าจะขึ้นมา นั่นแหละครับ
นี่ฮะโอ้เฉลนได้ด้วยครับ
อ่าแล้วก็เป็น match point ครับ set point แล้วก็ match point ปันทิตาเสิร์ฟมาจังหวะนี้โอกาสของจีนครับโอ้โหแต่ว่าตีเรายังรับได้ดีแล้วตียัดเลยครับเรียบร้อยครับ โอ้แล้วก็เป็น set point match point ของไทยครับเอาชนะไปได้ครับยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด ก็ชนะไป สามต่อศูนย์เซตเลยนะครับ
เซตที่สามนี่ใช้เวลาไป ยี่สิบหก นาทีนะครับ โอ้นานสักหน่อยนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นเซตที่สูสีที่สุดนะครับ อ่า ยี่สิบห้า สิบแปด ครับ ยี่สิบห้า สิบสอง แล้วก็ ยี่สิบห้า สิบเจ็ด นะครับ สู้กันได้มันมากนะครับเซตนี้ครับ